โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆ
ที่ไหนแล้ว
มันไม่น่ายิงโดนอ่ะทั้งที่มันอยู่
น้องๆครับสวัสดีครับวันนี้ผมก็
เออ
จะมาเล่นเกม Play Now
ที่ต่ำเราอ่ะได้เปรียบ
ใช่แล้วมันไม่น่าเห็นผมด้วยเพราะผมนอนติดเลย
Battleground นะครับ โอเค จะเป็นยังไง ไปดูกันเลยนะครับ กดเลยพี่
กด
นะครับวันนี้ผมมากับเพื่อนๆนะครับ
จักเปล่า
เป็นคนที่ผมเล่นด้วยนะครับวันนี้มี
ได้อีกสองตาแล้ว
ไกลดิ
พี่อาจารย์เคนนะครับ แล้วก็
ไออัดคลิปแล้วนะเล่นดีๆนะ
อาจาร ย์ระเบียนะครับ แล้วก็บุรุษไร้นิรนามนะครับ
ไอ้เนี่ย
กูตั้งคลิปว่าไงฮะ
มาเล่นด้วยนะครับ โอเคครับ อะไรนะครับ
อะไร
โอเคครับ รอเกมโหลดนะครับ สำหรับใครนะครับที่อยากเล่นด้วยก็
การ อัดคลิปแล้วนะเล่นกันดีๆนะโชว์โหดหน่อยดิ
นะครับแอด เนมมาได้นะครับ โอเค
กูจะไปตายคนแรกเลย
นะครับ
ผมปะล่ะ
สำหรับใครนะครับที่แบบ
อะไรนะ
มาดูแล้วนะครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ
ทิ้งภาระให้
โอเคนะครับ ขอบคุณมากนะครับ
โคตรทิ้งเลย
โอเค ไปดูกันเลย
เห็นไหมตีแม่ง
เกมเข้าเกมละ
ใจ
รอ
ไอ้กู มี
รอแล้วรอรอรอ
อะไรอีกนะอันนี้เกี่ยวระวัง
รอแมปโหลดนะครับ
พรุ่งนี้จัดการพี่ให้เสร็จสักอย่างนะ
นะครับ
ปูกำลังปูสักอย่างโตนะ
นี่อาจารย์เคนนะครับ เอ้ยไม่ใช่อาจารย์เคนระเบีย
ถ้าว่างก็ทำได้ก็ทำนะ
ลงไหนครับ ติ๊กเลยครับ
ไปเนี่ย
หรือว่าจะให้ผมบอกที่
มา
โอ้ติ๊กดีกว่าเดี๋ยวพี่นอน
จะ ลงเมืองเล็กๆก่อนมึงไอ้เหี้ยแล้วค่อยๆไล่ไปดีกว่า
ต้องเมืองเล็กๆอ่ะ
เห็นป่ะที่ผมติ๊กอะสีเขียวอะ
สีฟ้าเขียวอย่าไปเชื่อนะเห็นแล้ว
เดี๋ยวก่อน
โอเคครับ
สายบวก
นะ อันนี้พูดเลยทีมงานเป็นทีมงานคุณภาพระดับพรีเมียม
นะไม่ใช่เรา
พรีเมียมไม่ธรรมดานะครับพรีเมียมโก
โดดเลยจ๊อบโดด
ไปกันเลยครับ โอเคนะครับ ปกตินี่โค้ชจะมาเล่นด้วยนะครับแต่วันนี้
ไปแล้วว่าผมไปแล้ว
ไม่รู้เขาไปไหนนะครับ
บ้านหลังฟ้าปะ
ก็เลยเอาคนอื่นมาเล่นแทนนะครับ
เออบ้านหลังฟ้า
นะ ไม่เป็นไร เราเล่นแค่นี้ก็ได้ ไม่เป็นไรนะครับ โอเคครับ
มีคนว่ะ
เอ้ย มีคนหนึ่งคนอ่ะ ตะกี้ผมเห็น หรือหนึ่งตี้ก็ไม่รู้นะ
นี่ไง คนเนี่ยอยู่กับพี่
โอเคครับ
ขอโทษ
เกมนี้เราต้องใช้การเป็นทีมเวิร์กนะครับไม่งั้นเราจะไม่รอดนะครับ
ลงไหน ลงไหนก่อนดี
ถ้ามีเสียงหมาเห่าก็ขอโทษด้วยนะครับ บ้านผมเลี้ยงหมานะครับ ถ้ามีเสียงรถด้วยผมก็ขอโทษครับ บ้านผมอยู่ใกล้ถนนใหญ่นะครับ โอเคนะครับ
ระวังมันได้ปืนแล้ววิ่งมาบวกนะ
ไม่เป็นไรกันได้นะครับ
ใครเป็นฟ้า
ผมก็ตกใจไอ้ปุ๊นี่หว่า
โอเคครับ
อยู่นะไอ้สัตว์เหี้ย มา ปืนพก
พี่เล่นเซิร์ฟเวอร์ไหนวะเนี่ยโคตรแหลกเลย
ปืนแล้วปืนพกไปวะ
ยังดียังมีปืนพกอยู่ผมไม่มีปืนแต่ระเบิด
เซิร์ฟเวอร์นี้นะครับเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่โคตรแหลกเลยนะครับ C ครับ
ระเบิด stun ด้วยนะ
C อะไรเนี่ยแหละ C มันไม่รู้อ่ะความรู้สึกผมเล่นทีไรมันก็แหลกอ่ะ
ของหมดแล้วบอกนะ
แต่ผมเล่นเอเชียแล้วมันไม่แหลกไม่รู้ทำไมนะครับ
ดูแล้ว
อยู่หลังใหญ่อะ
มันอยู่หลังใหญ่นะเดี๋ยวผมชาร์จก็ได้มาผมชาร์จแล้วมาช่วยผมคนหนึ่งดิ
ดูแล้ว
โอเคครับนี่คือเทคนิคการชาร์จนะ
กำลังไป
ใครมีปืนไปช่วย
ครับ เราต้อง หาจุดก่อนหาจุด โอเคครับ
ยังไม่ใช่เข้าไปจะลูกซองหมดเลยนะมึง
โอเคครับนิ่งๆไว้ โอเคครับห้องนี้น่าจะไม่มี
ไม่มีใครขึ้นไปยังเนี่ย
นี่ก็น่าจะไม่มีนะ
นี่แหละ
เฮ้ยพี่ตาลุเคนเข้าไปเลย
เดี๋ยวดูนะ
เปิดประตูมันอยู่หลังนี้แหละ
เอาหนึ่ง
มีแค่ตัวเดียว หรือเปล่า
มันมีตัวเดียวมันมีตัวเดียว มันลงที่อื่นอ่ะมันลงที่อื่น โอเคครับเก็บไปหนึ่งแล้วครับมาอึ้ง
เห็นไขมันขึ้น
อาจารย์ซารุเคนเป็นที่บล็อกกระสุนให้ผมนะครับ
เอาหน้าไปแล้ว ขอยาด่วนเลย
ยาไม่มีเลยครับ
ไม่มียาเลย
เอ้ยผมมี bandage อยู่ผมมี bandage อยู่เอาไปนั่งปั๊มหน่อย พี่ปรับเวล2อะตรงศพมันนะพี่ไม่ไปเอาอะ เฮ้ยลูกซองลูกซอง
วางไว้วางไว้ ลุกเอาไปเลย
โอเคครับ นะครับเริ่มมาก็เป็นที่ราบรื่นไปด้วยดีนะครับ แต่กระสุน ปืนนี้ผมจะหมดซะแล้วโอ้ มันช่างไวแต่จริงๆใส่โชคด้วยนะครับ ใครมีกระสุน9 มมมั้งครับ โอเคครับ
มีอยู่เท่าไหร่วะ 50
พี่ย้ายไปก่อนเลย ไปย้ายเมืองกัน โอเค
ได้ยา
ย้ายเมืองกันดีกว่า
มีก่อไหมมียาไหม
ไอ้ยาไปไหนเนี่ย
ผมไม่มียาครับผมมีแบนเดดเอาเปล่า
เรียกเรียนหนีไปฟาร์มได้ครับ
โอเคครับ
ได้รถแล้วนี่
ขึ้นมาคนนึง
สำหรับใครนะครับที่อยากเล่นด้วยก็
ขึ้นมาคนนึงเดี๋ยวพาไปเอารถอีกคัน
มาเล่นด้วยกันได้นะครับ add Steam มานะครับ Steam ผมชื่อตามช่องเลยครับ
รถอยู่ข้างบนนู้นน่ะคันหนึ่ง
KOONEGG นะครับ
แล้วพี่ขับไปรับคนอื่นด้วย
คุณเอกนั่นเองครับ แม่สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาโชว์วิธีการ trick ต่างๆในการเล่นเกมนะครับโอเคนะครับจะเป็นยังไงไปดูกันเลยนะครับ
ใส่แล้วไปค่ะ
จริงๆก็น่าจะมีคนบอก
เฮ้ยเจอรถใหญ่ว่ะ
trick ไปหลาย trick แล้วนะครับแต่ trick อันนี้เป็น trick ที่แบบแปลกประหลาดนะครับ
ใหญ่เรามาสองคันก็ได้
จะเป็นยังไงนะครับไปดูกันเลยดีกว่านะครับ
เลยเอารถแยกไปเนี่ยแหละ
เปิดเอาไม่เป็น
วิ่งตามผมมาเลยวิ่งตามผมมาเลยก็ได้ ตรงนี้มาฟาร์ม
ไป
เอาต๊อก ต๊อกขับดีๆนะ ถ้าเจอเนินก็
ไอ้ซอส
เฮ้ย
กลัวชนที่เคนนี่แหละ
ว่า
ตายเว้ย
ชนพวกเดียวกันตาย ตายเลยนะสัตว์มึงเล่น
ตายเลยไม่ได้ล้มนะ
โอเคครับ trick แรก trick ที่หนึ่งนะครับ อันนี้ผมเป็นรวม
ใจ
trick เลยละกัน ระเบิดนะครับ ระเบิด ถ้าเจอระเบิดอะไรนี่เก็บไปให้หมดนะครับ แต่เก็บก็
มีก็ไม่เรียกปืนไงไอ้เหี้ย
อย่าเก็บให้หมดนะครับ อย่าเก็บให้หมด ไม่งั้นเราจะไม่มีช่อง ในการเก็บของอย่างอื่นนะครับ
ไก่เอเคเว้ย
โอเค trick แรกนะครับเป็นยังไง
มียาแล้วบอกนะขอยา
trick แรกก็ความรู้แน่น หัวไปเลยนะครับ
แต่ปืน
หรือว่าใครๆหลายๆคนก็อาจจะรู้กันแล้วนะครับ โอเค ได้ scope มาเยอะมาก โอเค
ตาเจอยาเจอปืนไม่เจอคนนี่ตาย
ไม่มีอะไรนะ
ตายแบบตายตอนสุดท้าย
ได้ปืนละ โอเคนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากได้ที่หนึ่งนะครับก็แนะนำนะครับให้
ล็อกเคน
เอาแล้ว
พก UMP ไปด้วยนะครับ
ได้ปืนเหมือนกัน
ปืน SMG นะครับ ทุกชนิดครับ ไว้ท้ายเกมนะครับ
ผมไม่มีกระสุนเหี้ยเลย
มันจะเป็นปืนที่ ดีมากครับ เพราะการลั่นกระสุนมันเยอะนะครับ แบบปูมแบบเดียวตายครับ ไม่ก็ให้ดีก็วิกเตอร์นะครับ
อากาศดีเลย
โอเค
ว้าว
trick ที่2ไปแล้วนะครับ
ยาเกาะ
ผมจะมี trick แบบนี้มาเรื่อยๆนะครับ นะครับ ตามที่ผม
ตามมาเร็ว
ใช้และเจอมานะครับ โอเค นี่ผมมีปืนแต่อยากได้ปืน
ไปแบบไม่มีอะไรกันเลยเนี่ยนะเบีย
ไงอ่ะ
เอ้าเคนไหนเคนยังไม่ได้มาเลยเนี่ย
ตามมา
เป็นมีรถไม่ใช่เหรอตรงบ้านน่ะมีรถอยู่คันนึง
ตามยา อ๋อมอไซค์เหรอ
เปล่า รถไอเนี่ยมารับไอ้กูด้วย
ขี่มอไซค์หรือรถเนี่ย เออไปรับกูเอง
เฮ้ย เราจะไปไหนกันเนี่ย เฮ้ย ไปโกดังดีกว่า ไปโกดัง
เอาเห็นข้างหน้าปะ
ที่ผม mark อะ
ว่า เอาตังค์ยัง
โอเคครับ
ดู
ตอนนี้ผมก็วิ่งไปตลอนทัวร์นะครับ ไปเรื่อยนะครับ ทัวร์ไปเรื่อยๆนะครับเราไม่เมื่อย
แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปโกดังซื้อปืน
เราไม่หยุดนะครับ โอเค ไปกันต่อ
เราจะเจอคนเจ็บเราได้
พี่เอายาไป เอายาไป พี่ผมขอไอ้นี่ได้ปะ
นั่งปั๊มพักหนึ่ง
พี่ใช้สกาไปผมขอ UMP แล้วว่าผมขอ UMP อ่ะ
ไม่มีกระสุนนะ
เอากระสุนมาให้หมดนั่นแหละที่พี่มีอ่ะ
กูไม่มีปืนเลยกระสุนไม่มีเลยนะเว้ยปากกา
เบียร์กูมีคูณสี่เอาป่ะ
ไป
ป่ะ
พี่ต้องเอาไปใช้ พี่ต้องเอาไปใช้
ผม drop ของให้แล้วนะผม drop ของให้นะ scope อ่ะ
ไกลไป
ไอ้ก็โยนมา
ไม่มีกระสุนเลยนะเว้ยบอกไว้ก่อน
พี่เนี่ยผม drop ให้แล้วเนี่ย
ตัวเลย
ของแต่ง
ไม่มีกระสุนเลย
เดี๋ยวรถเนี่ย
ปืนพี่ไม่มีกระสุนเหรอ
เออ
เอา
ปืน
งั้นแบ่งให้เดี๋ยวเอา UMP ไป เฮ้ยพี่เอาลูกซองไปก็ได้ไหม
ไม่เอา
เฮ้ยจะล้มว่ะ
เอาลูกซองก็ได้มา
กูซ้อนท้ายไม่ได้
ไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์เหมือนคู่เกย์เลยเนี่ย
แกดิเอา ไอ้เหี้ยจะล้มว่ะ
ปืน
มาพี่มาขึ้นมา
ล่วงหน้าไปก่อนเลย
เอาแล้วกา
ให้กูลงก่อนดิให้กูลงก่อนเดี๋ยว
ไป
ไปดิลง
เดี๋ยวลงก่อน
ลงดิ ไปทางไหนวะปุ๊
เดี๋ยว
ได้
เนี่ยเอ็นบาร์ที่ผม mark อะใน map อะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ให้กูไปขึ้นที่อะไรก็ลงตรงนั้น
โรงเรียนเหรอ ถ้าปุ๊ไม่เจอคนเดี๋ยวเราจะลงอีกด้านหนึ่ง
พี่ตาลูกเคนคิดว่าเราจะรอดไหมครับ
ทะลุลงได้ปะ
ได้ ก็โดนผมดิ
ไป นะครับไปยาวๆนะครับ
ทะลุลงตายปะ
ไปยาวๆไปยาวๆเลยคลิปนี้นะครับเห็นมีคนร้องขอมากเลยนะว่าทำไมพี่
ตายดิ
เกมนี้เป็นระบบไม่มี friendly fire นะไม่มี friendly fire ยิงกันตายหาอย่างเดียว
ทำคลิป แป๊บเดียวแป๊บ เดียวนะครับคลิปนี้จัดไปเลยครึ่งชั่วโมงนะครับ โอเคครับผมว่าคงจะไม่บ่นกันแล้วนะครับ
ผมกระสุนลูกเดียวมันก็ตายห่า
ไป
ทางนี้มันไม่ค่อยมีของเนี่ย
คนลง
โอ้ยโอ้โหโอ้โหเต็ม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 
โอ้ โอ้ตายตาย ตายแล้วผมอ่ะ
โอ้ยตายโอ้ยขี้แตก <laughs> อะไรวะ ครับ ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน
เอาหนึ่งเนี่ย
ไหนนะมีสองมีสองมีสอง นั่นน่ะ เอาละครับเอ้ยไม่น่าชะล่าใจเลยครับบุกเข้าไปเอาละครับคลิปนี้จะ
เรียบแล้ว
เฮ้ยตัด
จะตายแล้ว
แล้ว
ยาวโอ้นะครับ
ลบ
ไม่เป็นไรสำหรับคลิปนี้ไม่
เดี๋ยวอะไรวะ
ตีคนให้เรา
เป็นไรนะครับเดี๋ยวผมแถมมาอีกคลิปหนึ่งนะครับโอเคเอาใหม่นะครับแถมให้ใหม่เลยนะครับ
ผม
ต้องบอกเลยนะว่า
ถือว่าเป็นน้ำจิ้มแล้วกัน
ตายหรอก เลือดก็แตก
ไม่เป็นไรนะครับ โอเคครับ
ไปฟาร์มหาปืนให้มันมีปืนบรรลุ
ไม่มัน
สำหรับใครนะครับที่แบบ
ตอบไม่ได้หรอกมันแรนดอม ตรงเมืองใหญ่มีแน่ตายแน่ ก็เบียร์
นะครับโอเคงั้นเดี๋ยวไปเจอกัน
ก็ตายกันเร็วเร็ว
คลิปต่อไปเอ้ยไม่เอาเหรอผมขี้เกียจเรานั่งลงสองคลิป
แต่เมื่อกี้ลงเมืองเล็กมันไม่มีปืน
ลงคลิปไปเลยทีเดียวนะครับโอเคไปดูกันดีกว่าว่าเป็นไงดูกันเลย
แล้วผมอ่ะ
yeah
แม่งยิงจากรถโดนรถก่อนเลยแปะ ล่วงยิงล่วงเลยอ่ะ
นะครับอันนี้เราก็ฟังเสียงของพวกเขาไปนะครับถึงแม้ท่านผู้ชมอาจจะได้ยินเบาๆนะครับ
เออ ไม่ได้ ควักกระสุนบนรถอ่ะลูกซองไปนัดเดียวอ่ะแล้วก็โดนยิงร่วงจากรถเลย
ก็ไม่เป็นไรนะครับ เอาแคนเซิลกัน เอาใหม่นะครับ
คนเดิน
มันไม่ทำอะไร
คนดิอะไร
เดินหลบแล้วก็
แป๊บนะครับแป๊บนะครับ
ไม่ต้องลบคลิปนะกูเก็บไว้
ครับผมไม่ลบครับผมไม่ลบลงลูกคลิปครับผมลงลูกคลิป
ต้องนะ
ความจริงมันไม่ได้ปรากฏ
โอเคครับ แต่ว่าตะกี้เนี่ยมันตาย
เล่นแพ้
ได้แบบอะไรก็ไม่รู้งงอ่ะ <laughs> ลงรถปุ๊บตายเลย
ไม่อุ้มไม่เห็นไงว่ามันดักอยู่แล้วกูอ่ะ
ผมก็ไม่รู้ไง
ยิงไปแล้วกูลงจากรถไม่ได้
มันดักเหมือนรู้เลยนะว่าเราจะอ้อม
แล้วกูเหี้ยจอดมุมแล้วอ่ะ
เออ คิดดูอ่ะสองตัวเก็บสี่อ่ะ
ตายก่อนแล้วอ่ะ
นะครับอันนี้เราก็ฟัง
สองที่ไหนอะ
สองตัวเก็บสี่ก็เหมือนเราไงบางทีมีอยู่คนเดียวเราไม่ไอคนอื่นก็เดินหาของมาเก็บไปสามแล้วอย่างนี้ก็มี
นะครับเขาบ่น เออ เอาใหม่ดีกว่าเอาใหม่เอาลงจุดไอ้นี่ดีกว่าลงจุดแบบที่มีของเยอะๆดีกว่า
โอ้ฝนตกด้วย
จุดนี้มันของมันไม่ค่อยดี
ต้องอยู่ด้วยกันไม่ใช่ว่าอยู่ห่างกันมากกัน
การถนัดพี่
โอเคนะครับ
ไอ้เหี้ยมีปืนกระสุนที่กูจ้า
ดูพี่จะโชว์
นะครับเซ็งจริงๆนะครับ ค้างมาแล้ว เอ้ยพวกพี่
อยากได้เสื้อดำอ่ะเสื้อขาวแม่ง
ของ ไอ้ของพวกพี่มายังโหลดมายัง
มาแล้ว
เนี่ยผมเล่นเซิร์ฟนี้
ขึ้นเครื่องแล้วด้วย
ทีไรนะมันช้ามากเลยไอซีอะไรนะสู้เซิร์ฟเอเชียไม่ได้
เออ พี่เห็นแล้ว
เอ้าทำไมมีแค่สามคนน่ะ
เอเชียมันไม่กระตุก
กูหลุดเปล่าเนี่ย
เห็นแล้วหลุดไปแล้ว
เออผมน่าจะหลุดแหละผมเล่นเซิร์ฟนี้แล้วมัน lag อ่ะ
AS อะนะ
โอเคครับ สงสัยนะครับ
เอาไงอ่ะ
ออกปะ
เอาไงไอเบียร์จะโดนตรงไหนว่ามา
ออกปะ
ออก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 
ออกก็ได้แต่ผมติดอยู่ในเกมอยู่
ออกออก
เดี๋ยวผมก็หลุดเดี๋ยวผมก็หลุด รอแป๊บ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็คงต้องลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ
ออกแล้ว
สำหรับใครนะครับที่ดูมาจนจบนะครับ
ไม่เวิร์ก เอาซีก็ได้เอาซีเหมือนเดิมแหละ
ก็ขอบคุณกันมากเลยนะครับ <sighs> ผมละเศร้าใจจริงๆครับ
AS ไปจบ
เอเฮ้ยเอเอสเอสซีเอ
อยากจะร้องไห้นะครับ
เมื่อกี้เล่น AS เล่นเอเชียมัน
อ้าวเหรอครับ ผมนึกว่าเล่นเอเชีย
ก็เอเชียไงแต่เมื่อกี้
โอเคครับ ไม่เป็นไรครับสำหรับคลิปนี้
เล่นเอเชียนะ
ผมก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ See you again next time tomorrow ครับ
ก่อนหน้านี้ก็เอเชีย่
แต คลิปของผมยังไม่จบนะครับ
ไม่แต่ทุกเซิร์ฟ
อย่าลืมกด subscribe กดติดตามไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าคลิปผมนี่จะมา
เล่น
ลองไปเล่น
ทุกๆสัปดาห์ละคลิปไม่ก็ 2 คลิปไม่ก็3คลิปนะครับ
เขาอเมริกาดิเดี๋ยวรู้เรื่อง
แล้วแต่อารมณ์ แต่จริงๆแล้วผมจะลงสัปดาห์ละคลิปนะครับ
เอเหรอ
เอ
โอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็คงจะ
เขาอเมริกา
ไปแล้วครับ แต่คลิปหน้ายังมีต่อนะครับ ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย